สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ สิบ จังหวัดติดเชื้อสูงสุด จังหวัดนี้มาแรงเกือบแซงกทม สิบ จังหวัดติดสูงสุด ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกห้า วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า ศูนย์ข้อมูลโควิด สิบเก้า ของรัฐบาล และศูนย์ อี โอ ซี กระทรวงสาธารณสุข รายงานสถานการณ์ประจำวัน ยอดผู้ติดโควิด สิบเก้า รายใหม่วันนี้ พบว่าผู้ติดรวม สองหมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ราย เผย สิบ อันดับจังหวัดที่มีผู้ติดรายใหม่ในประเทศไทย รายใหม่สูงสุด วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกห้า หนึ่ง กรุงเทพมหานคร สามพันสองร้อยสามสิบหก ราย สะสม แปดหมื่นเจ็ดพันสามสิบเก้า ราย สอง ชลบุรี หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ราย สะสม สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ราย สาม สมุทรปราการ เก้าร้อยเก้าสิบสี่ ราย สะสม สี่หมื่นสามร้อยหกสิบเอ็ด ราย สี่ นครศรีธรรมราช แปดร้อยเก้าสิบเก้า ราย สะสม หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบห้า ราย ห้า นนทบุรี แปดร้อยเจ็ดสิบห้า ราย สะสม สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหกสิบแปด ราย หก สมุทรสาคร เจ็ดร้อยเก้าสิบ ราย สะสม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ราย เจ็ด ราชบุรี หกร้อยหกสิบหก ราย สะสม เก้าพันห้าร้อยสามสิบ ราย แปด ภูเก็ต หกร้อยสี่สิบห้า ราย สะสม สองหมื่นสองพันเจ็ดสิบเอ็ด ราย เก้า ระยอง หกร้อยสี่สิบสอง ราย สะสม เก้าพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ราย สิบ นครราชสีมา หกร้อยยี่สิบเก้า ราย สะสม หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด ราย อย่างไรก็ตาม สิบ จังหวัดติดโควิด สิบเก้า รายใหม่สูงสุด ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกห้า กรุงเทพมหานคร นำโด่ง ยอดทะลุ สามพัน ต่อเนื่อง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอทคอม และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ